ครับผมก็สวัสดียามสายๆนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาสำรวจแปลงนาบ้างนะครับ หลังจากที่เราห่างหายจากการ มาดูนาหลายคลิปหลายวันหลายเดือนแล้วนะครับ ก็สำหรับข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้อัปเดตให้ชมนะครับ ว่าเราทำการ หว่านแบบหว่านแห้งนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสามเดือน น่าจะสามเดือนแล้วนะครับ เนี่ยครับมันก็ออกออกรวงแล้วนะครับ ข้าวออกรวงแล้วครับ ก็เมื่อคืนนะครับฝนตกหนักมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายข้างหน้าครับ บริเวณใกล้ๆนี่ก็คือ มันมีข้าวที่ ที่แบบว่าออกออกรวงแบบแก่ๆแล้วนะครับ ฝนตกลมแรงนะครับ ข้าวก็ล้มเยอะมากนะครับ ตั้งแต่ผมขี่รถมาจากฟาร์มนะครับ ก็เห็นหลายนาเลยนะครับ เนี่ยครับข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับไอ้ที่ชีโดชีเดนี่คือน่าจะเป็นอีดีดนะครับอีดีดก็คือข้าวปนนะครับ เดี๋ยวผมก็ว่างๆจะมาตัดนะครับ มาตัด ผมจะว่าจะเก็บพันธุ์ต่อนะครับ เราต้องจัดการอีดีดนะครับ จัดการข้าวดีดนะครับ ก็เดินในแปลงนะครับ เดินในแปลงแล้วก็ แล้วก็เอา มีด กรรไกรก็ได้นะครับ เอามีดเอาเคียวนะครับ เกี่ยวเกี่ยวออกนะครับ เกี่ยวใส่ถุงนะครับ ใส่ย่ามนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดเก้าไร่นะครับเก้าไร่ของผมนะครับ เก้าไร่เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูทั้งหมดนะครับนี่ครับ น้ำนี่เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆนะครับ นี่ครับรวงข้าวครับ กำลังออกรวงนะครับ ก็คาดว่าน่าจะสิ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยครับ น่าจะได้เกี่ยวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เก้าไร่นะครับผมหว่านเองนะครับเนี่ยครับหว่านเองหว่านปุ๋ยเองฉีดยาเองนะครับ นานี่ไม่ไม่ใช่นาอินทรีย์นะครับ เรายังใช้เคมีอยู่นะครับ เพราะว่า เรายังไม่เก่งเรื่องอินทรีย์ข้าวนะครับ ก็ เดี๋ยวรอบหน้า พอข้าวออกปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนใส่ข้าวโพดนะครับ ดูครับน้ำเต็มเลยครับ นี่ครับ ข้างๆนี่เป็นป่าอ้อยนะครับไร่อ้อยของลุงเขานะครับ นี่พวกพวกรูปูรูอะไรนะครับ เราก็เดินสำรวจนาไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันด้วยครับ เมื่อคืนนี้ตกประมาณตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งที่ฟาร์มนี่โอ้โหลมแรงมากเลยนะครับ แต่ว่าเด็กๆไทย แต่แต่มีฝนสาดบ้างนะครับ นิดหน่อยนะผมก็ตื่นมาตั้งแต่ ได้ยินได้ยินเสียงฝนนะครับ ตื่นมาแล้ว ตีหนึ่งได้นอนประมาณตีสี่นะครับ มันตกประมาณตีหนึ่งห้าสิบนะครับ ตกลมแรงมากเลยครับ นี่ครับบรรยากาศนาผมนะครับ อันนี้เป็นทางนะครับนะครับ ถึงนู่นนะครับ ถึงต้นกล้วยข้างหลังนะครับ เก้าไร่นะครับ มันจะเยอะกว่านาที่ผมทำที่ชัยนาทนาเดิมนะครับ นานู้นแปดไร่นะครับแปดไร่นี่คือบิ้งเดียวหมดเลย อันนี้มีสี่บิ้งนะครับสี่บิ้งก็คือ มี สี่แปลงนั่นเองนะครับ นะครับ หว่านปุ๋ยไปแล้วสองรอบนะครับ ข้าวเนี่ยออกรวงแล้วครับ เดี๋ยวผมพามาดูของเขานะครับ เนี่ยโอ้โห ลาบหมดเลยนะครับ ก็คือว่าข้าวเขาน่ามีน้ำหนักนะครับ อีกอย่างหนึ่ง การใส่ปุ๋ยเยอะไปก็ไม่ดีนะครับ ข้าวมันจะงามเกินไปนะครับ แล้วลำต้นจะอ่อนนะครับ ครับ เขาน่าจะใกล้ๆน่าจะได้เกี่ยวแล้วครับเนี่ยครับ แล้วก็ล้มนะครับ นาหลายนามากนะครับ ตรงนู้นด้วยนะครับ ตรงนู้นด้วย แถวนี้จะทำนาแบบ ใครพร้อมก็ทำเลยนะครับ ก็คือว่าเขาจะไม่รอกันนะครับ ไม่เหมือนที่ที่ผมอยู่ที่ชัยนาทนะครับ อันนั้นเขาเขาจะรอกันนะครับ ก็คือจะทำใกล้ๆเคียงกันนั่นเองนะครับ แต่ที่นี่มันมี มีข้าวหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็เขาไม่ได้ทำนาอย่างเดียวนะครับนี่นะครับ น้ำเยอะมากนะครับ โอ้โห ตอนเช้าๆเนี่ยจะมีคนมามาดูนาเยอะมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เพราะว่าเมื่อคืน ลมมันแรงนะครับ เขาก็มาดูนาดูอะไรเขาส่วนมากเขามาทุกวันนะครับ ของผมก็พ่อมานะครับ พ่อมาดูครับ พ่อมาช่วยดูครับ แล้วก็ทำกับพ่อนะครับ อันนี้คือนานี่เป็นนาหวานแบบหวานแห้งนะครับ ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านู้นนะครับ เมื่อสองสามเดือนที่แล้วนะครับ เป็นนาหวานแห้ง เพราะว่า ผมไม่มีเวลามาเฝ้านกนะครับ ถ้าหวานเปียกนี่ต้องเฝ้านก นกมันลงทีนึงไม่ใช่น้อยๆนะครับ ประมาณเกือบเกือบพันตัวนะครับ ลงทีนึง ถ้าหวานแห้งเนี่ย ผมหว่านปุ๊บแล้วก็ตีดินกบไปเลยนะครับ เราตีดินตีดินไว้แล้วนะครับ แล้วก็เอาเครื่องหว่านนะครับ หว่านปุ๊บแล้วก็ตีดินกบ ข้าวไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเสียหายน้อยหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ว่าถ้าหว่านเปิดจะดีกว่านะครับ หว่านแห้งนี่ไม่ต้องแช่ข้าวนะครับ หว่านถ้าหว่านเปิดเปิดนี่ต้องแช่ข้าวนะครับ แต่ถ้ามีรถดำจะดีมากนะครับ ผมก็อยากดำนะครับ แต่ว่าแถวนี้มันไม่มีรถดำนะครับ ไม่เหมือนที่นู่นนะครับ ที่ฟาร์มเก่านะครับ เนี่ยครับ ก็มาดูน้ำครับ น้ำนี่โอ้โหเยอะมากนะครับ ดูครับ เต็มท่อนะครับ อันนี้เป็นเหมืองคลองไลนิ่งนะครับคลองไลนิ่งก็คือเป็นคลองปูนนะครับคลองปูนที่ชลประทานเขาทำนะครับ คือนาแถวนี้จะทำได้ตลอดทั้งปีนะครับ มันจะมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับ ก็สมมุติว่าเอาข้าวออกก็ใส่ข้าวต่อ เอาข้าวออกใส่ข้าวโพดต่อได้หมดนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะรีบไม่รีบนะครับ แต่รอบนี้ผมว่าจะหมักฟางไว้สักหน่อยนะครับ ฝนรอบนี้ก็น่าจะหมดฝนแล้วมั้งครับเนี่ยครับน่าจะเป็นฝนสั่งลานะครับฝนหนักๆนะครับสั่งลาหน้าฝนนะครับ หน้าฤดูกาลต่อไปก็เป็นหน้าหนาวนะครับ ก็รอบหน้าจะพอข้าวออกก็จะใส่ข้าวโพดต่อนะครับถ้าใส่ข้าวกลัวมันติดหนาวนะครับถ้าใส่ต้องใส่ตั้งแต่ตอนนี้นะครับถ้าถ้าจะทำข้าวครับ อันนี้มันเหลือเวลาอีกตั้งเดือนนึงนะครับ เดือนนึงในที่นี้ก็คือข้าวมันประมาณเนี้ยประมาณน่าจะอีกยี่สิบกว่าวันนะจะได้เกี่ยวนะครับ ของลุงเขาลุงเขามาแล้วนะครับ <laughs> เขามาดูแล้วเขาบอกว่าจะเกี่ยววันนี้นะครับนัดรถไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วข้าวมันล้มแล้วก็น้ำเยอะอย่างนี้เขาบอกว่าเกี่ยวไม่ได้ครับต้องรอก่อนนะครับ นี่ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนาข้าวนะครับแปลงนาข้าว เหนียวเขี้ยวงูนะครับข้าวเหนียวเขี้ยวงูหมดเก้าไร่นะครับเป็นนาหวานแบบหวานแห้งนะครับไม่ไม่ได้หวานเปิดนะครับหวานแห้ง ก็ตอนนี้ก็ออกรวงแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีนึงนะครับ นี่ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม